ก็อาจจะได้เต้น เดี๋ยวเต้นให้เดี๋ยวเต้นให้ เพลงช้าก็เต้นได้ เดี๋ยวเต้นให้แล้วกันอยากให้ดูอยากดูเต้นใช่ไหมได้ได้เดี๋ยวเต้นให้ ร้องท่อนหนึ่งไม่ได้ ความลับราชการครับผม อ่าคำถามที่สามครับ หนึ่งหนึ่งไปนานแล้วครับ คำถามที่สาม ละครละครเวทีหรือว่าทีวีครับ ทั้งสองอย่าง ละครเวทีแล้วเหรอ <laughs> อะไรมาก่อนครับพี่ ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน คือมันแบบมันเบียดมันเบียดเบียดกันเลยอะแบบ โอ้ย จับ โมคะไม่ได้ไม่ได้ตอบได้ไงคือ เอาเป็นว่า อีกไม่นานเกินรอ ครับ